นิดนึง
โอ้โหมาก็ถามถึงเลยใช่ไหมครับผม
สรุปสถานะยังไงคะเขาไม่อยากพูดก่อนเลยผู้หญิงเขาโบยให้มาถามเรา
โบยให้มาถามเราแล้วก็ ยังไงเดียก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์กันครั้งล่าสุดแล้วกันเอาเป็นว่า ก็เหมือนคุยคุยกันไปเรื่อยๆดูดูกันไปเรื่อยๆแหละอาจจะมันอาจจะหลายปีแล้วก็ตามแต่ว่าก็ดูดูกันไปเรื่อยเพราะว่าเวลามันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญผมว่าคือดูกันไปบางที มันอาจจะ เจอจุดไคลแม็กซ์ก็ได้ที่แบบว่าเฮ้ยเป็นอะไรไงอะไรเงี้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ไงอนาคตก็เอาเป็นว่าดูดูกันไปเรื่อยๆดีกว่า
หลายคนมอง
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเออไม่กล้ายืนยัน
ยังไม่อยากแต่งงาน
ความสบายใจมากกว่าเพราะว่าณจุดเนี้ยณตอนเนี้ยคือมันสบายใจแล้วมันมันคบกันในสถานะนี้มันโอเคแล้วเพราะว่าต่างคนต่างก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยมีธุรกิจเป็นของตัวเองกำลังเริ่มกันไปด้วยเหมือนเหมือนคุยกันเรื่องงานด้วยคุยกันเรื่องส่วนตัวด้วยมันเหมือนแบบโอเคมัน happy มันไม่ต้องแบบว่าต้องมาต้องหวานอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันผมว่ามันแบบนี้มันสบายใจกว่าครับ
หลายคนบอกว่าเราปากแข็ง
ปากแข็งไหมก็ไม่ปากแข็งหรอกแหมแบบไปเดินไปไหนตอนไหนก็เจอคนเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้จะต้องปิดบังอยู่แล้วอะครับอืม
เห็นเขาบอกล่าสุดแต่งเพลงให้เราแต่งเพลงให้กับเพลงใช่ไหม
ไม่ได้เป็นแต่งเพลงแบบว่า จีบอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ไปแต่งเพลงในวันเปิดตัวเขานั่นแหละคือเหมือนแบบอยากให้เขาให้เราไปช่วยร้องเพลงให้คือเราก็เอ้ยไปร้องเพลงธรรมดาเพลงตัวเองก็เป็นเพลงปิดปรับปรุงก็ <laughs> ไม่น่าจะเหมาะกับงานเขาเท่าไหร่ก็โอเคงั้นแต่งเพลงใหม่ให้เลยแล้วกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นชื่อครีมเขานั่นแหละครับก็ชื่อชาเม่อะไรเงี้ยครับก็แต่งให้
เรามีส่วนร่วมยังไงบ้างกับธุรกิจเขา
ส่วนร่วมเรื่องเงินเนี่ยไม่ได้เลยหรอก <laughs> แต่เรื่องปรึกษามากกว่าเพราะบางทีแบบบางทีเจอปัญหาอะไรเงี้ยเจอทำงานกับคนเยอะหรือว่าแบบต้องไปอะไรคือแบบเขาก็เครียดเครียดอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบให้กำลังใจมากกว่าว่า สู้
อย่างนี้ทำไมเราไม่ลงขันกับเขาเลยทำด้วยกัน
ๆเหมือนเขาเริ่มกันเขาเริ่มมาแล้วเราก็ไม่เราก็เลยแบบเออคอยดูความสำเร็จดีกว่ามัน
เขาได้มาชวนเราบ้างไหม
ไม่ได้ชวนหรอกแต่ว่าแบบเหมือนมันมันคนละสายกับเราด้วยแหละคือเราเป็นผู้ชายเราก็จะไปให้แบบความสวยความงามให้ผมเดินไปขายครีมพี่ <laughs> มันก็ไม่ค่อยใช่คือแบบเราก็โอเคให้คำปรึกษาดีกว่าอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเราเราเต็มใจมากกว่าที่จะแบบเออใครแบบเจอหน้าเราหน้าเราใสขึ้นเราก็บอกเออลองลองใช้ครีมนี่สิอะไรเงี้ย
แต่เราได้ลองใช้มาแล้ว
ถามว่าได้ใช้เป็นเต็มๆไหมส่วนใหญ่ผมใช้เป็นแบบ tester มากกว่า <laughs> เหมือนเป็นหนูลองยาครับเพราะว่ามีครีมตัวใหม่มาลองใช้ที่เผื่อแพ้จะได้ไม่ทามออกมาอะไรเงี้ยอืม
นี่เราไม่ซื้อเป็นลูกค้าประจำอะคะ
แต่ก็ซื้อครับซื้ออุดหนุนครับเวลาเขาไปออกบูธเวลาอะไรเงี้ยเวลาเราไปเยี่ยมเราก็ซื้อมาฝากคุณแม่ซื้อมาฝากให้เพื่อนบางทีแบบเพื่อนแพ้ๆหน้าแพ้ๆอยู่ก็ซื้อมาฝากครับ
อย่างนี้จะมีแฟนลงธุรกิจร่วมกันไหม
ผมว่าอาจจะมีนะอนาคตแต่ว่าคืออยากอยากให้อ่าอ่าธุรกิจของเราแต่ละคนเนี่ยมันเริ่มแข็งแรงก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอมีเวลามากขึ้นแล้วค่อยแบบหาอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆทำดู
อย่างนี้ทำธุรกิจด้วยกันนี่ถอนตัวยากแล้วนะมันเหมือนไปข้ามขั้นอีก step หนึ่งเออ
งานก็ส่วนงานสิอ่าเรื่องเรื่องงานผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวนะบางทีเรา หลายๆคู่ก็ที่แบบไม่ได้ไม่ได้คุยกันแล้วก็ยังทำงานร่วมกันได้ผมว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันเลยก็เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้
แต่ว่าตอนนี้เราไม่โสดได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับตอนนี้ไม่ได้
โสดอยู่
<laughs> ครับผมครับก็ก็ไม่ได้โสดขนาดนั้นไม่ได้โสดขนาดนั้นครับครับ
กลัวอีกฝ่ายเขาเสียใจไหมเราพูดอย่างนี้
เออไม่เอาไม่ออกปากก่อนอะไรเงี้ยให้เขาเป็นผู้หญิงเขาจะพูดก่อนก็ไม่ได้
ไม่กลัวเสียใจไหมก็ไม่ไม่กลัวหรอกเหมือนมาคุยคุยกันแล้วแหละว่าแบบก็เอาเป็นแบบนี้แหละสบายใจดี
คือเป็นการตกลงทั้งสองฝ่ายแล้วว่าจะไม่พูด
ใครจะคิดใครจะคิดแบบไหนเฮ้ยเป็นแฟนกันแน่นอนเลยเนี่ยดูจะเป็นก็คือแล้วแต่เขาเลยคือแบบผมก็ไม่ได้แบบ ต้องไปซีเรียสกับตรงนั้นเลยครับ
บางคนมองว่าเป็นเพราะว่าเอ๊ะเราไม่กล้าเปิดตัวเพราะแฟนคลับเรา
คือแฟนคลับไม่อยากให้ว่าเขาไปเกี่ยวเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือหลายๆคนเขาเข้าใจแล้วแหละเพราะถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเขาคงทุกวันนี้เขาคงหาย
อืม
กันไปนานแล้วอะไรเงี้ยครับอืม
อืม